นาเย็นไปนาร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิเต้นนี่เต้นนี่สองคนเต้นนี่ Thành công khô khấu trù bởi cả lắp bạc Ở Im, dừng ý đâu Im tên đi Thành công lãnh khấu trù Đâu Dừng đi tên, dừng tên Ừ, มีบางตัว <laughs> <laughs> <đảo của> <laughs> <thảm, thảm>, <laughs> ทำอะไรกันไรกันหอมแก้มหอมแก้มอหอมแก้มพี่เอ็มนิดน้าหอมแก้มพี่เอ็มหน่อยหอมแก้มมาแล้วเอ็มอ็มอิ่หอมแก้มน้องหน่อยเร็วเอ้วหอมจุ่มหอมแก้มก่อนนะหอมแก้มมาแล้วจุ่แป้งกันจุ่แป้งจ้จ๋าหอมแก้มก่อน แก้มน้องนี่ของหอมแก้มน้องขนาดนี้หองแก้มอ่ะของแก้มเร็๋ยวยังชองทำหอมแก้มหอมแก้มเอาหอมแก้มกันเฮ้าฮ่าฮ่าหอมใหม่หอมใหม่หอมใหม่ไม่เห็นจิ้มหอมใหม่ดิเขลแบมีดดังเดียวกับบมีดังโอ้ยไง